สวัสดีนะครับพี่น้องมาบัดนี้เฮาสิหาแนวของเล่นอีกแล้ว มันนะครับมันโอ้ยคนถุงหนึ่งมันแกวแดงบ่เขาเอิ้นหรือยังไงนะมันแกวแดงมันแกวแดงแกวแดงอันนี้เฮาสิเฮ็ดเมนูหยังก่อนเมนู
ถ้าทานเปลือกกับเมนูเป็นไฟแล้ว
เฟรนช์ฟรายก่อนเนาะ
ได้มันวะ
แล้วก็อันที่เหลือก็ไว้ทานึ่งเออจะนึ่ง
ถ้าถ้าเขาฝานนี่ครับ หนึ่งก็ต้องฝานไง
เออแล้วก็ค่อยนึ่งด้วยบวชด้วยอย่างนี้เหรอ
บดได้เหรอ
บวชไหมหรือไม่บวช
แล้วแต่
บวชได้อยู่ยังไม่ยังไม่ทันเข้าพรรษา <laughs> ยังไม่ทันเข้าพรรษา
หมดแล้วต้องหาเราแห่ด้วยทำแห่ด้วยนะ
หันเข้าพรรษาก็จะเข้าเดือนใดก่อนเข้าพรรษาเนี่ยเดือนแปดเดือนนี้ก็เดือนสงกรานต์แล้วเนาะครับเดือนเดือนหน้าก็สิว่าหยังก็แหกหน้าขวัญติแม่นบ่
แม่นแม่น
เออพฤษภาแรกนาขวัญแหกนาขวัญ
กระโดด
นี่เนาะมันอืมอันนี้เนาะทั้งมันเกี่ยวนี่มันมักสิเป็นอัน
จ้า
ไม่ใช่อะมันจะเป็นเสี้ยนดินน่ะเสี้ยนดินน่ะเออนี่มันมักจะเป็นเสี้ยนดินนะพี่น้องส่วนมากเลยแหละมันจะมีเสี้ยนดิน
แม่นเส้น อร่อยอะไรขนาดไหน
ไปทำอะไร
เขาน่าจะเน้นอันเล็กเนาะ
เล็กเหรอ
น้อยหรือเปล่าแต่เราอ่ะชอบพอเหมือนวันนั้นเนาะพอดีเนาะมันจะมีความนุ่มข้างในกรอบกรอบนอกนุ่มในเหรอ
มาล้างนี้เลยเหรอ
เออเอาเลยนะแล้วค่อยมาซาวออกใส่ค่อยซาว <laughs> ซาวพอนะเอาขนาดเอาประมาณประมาณใดต้องใช้เยอะอยู่เลยเนาะอันขันเป็นอันเป็ดเฟรนช์ฟรายไหม
เปิดไฟตรงใส่
อืม
อืมเพราะว่ามันเปลืองอยู่
ลาย
คนเยอะก็กินเยอะ
อืม มันเปลืองมันหมดไวด้วย
ใช่เหรอมันอร่อยใช่ไหม
มันอร่อยมันแซ่บ
มันมันเป็นของทอดน่ะมัน <laughs> อันต้มนี่เขากินอันหนึ่งก็คือกินบะเคียนก็อิ่มน่ะเนาะเอออันนี้มันกินแบบเล่นน่ะของแบบ
อิ่มดิอิ่ม กิน
ออเดิร์ฟอ่ะ
กรอบกรอบกรอบแกบแกบ
โอ้ยไปทางไหนเนาะ
จะบ้านโอ้ยมันเล่นน้ำเฮาแต่ว่านางทักทีว่ารบกวน
ชีวิตฝุ่นเด้
มันจะไปใส่อีก
อ๋อชีวิตฝุ่น
ไปเฮียนมั้ง
อืมเป็นนาเสือ
อันน่ะคุณนี่เขาว่า เล็กใหญ่ต่างปนกันไป
อืม
มันก็เล็กไม่ได้เท่าไหร่ รีบ รีบอะไรรีบสิ โอ้ถึงกับใหญ่นะนะ
อืมเดี๋ยวลองดู
มาลอง
ลองเบิ่งก่อน
จะฝานให้
หั่นหั่นครึ่งก่อนอย่างนี้ไหม
อืม
ใช่ปะใช่ไหมใช่
ใช่ ยังไงก็ได้แล้วแต่เรา ถนัด
อืมมันก็เนื้อสวยอยู่นะนี่
ถนัด
สวยงามอยู่
เดินตามท้องเรื่อง
อืม มันมียางอยู่เนาะ
อืม ยังมียางอยู่
อืม นะครับ นี่ล่ะจะไปยังไงต่อ ยังไงอ่ะจะไงอ่ะ
เออเครื่องแล้วก็เอาเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงแล้วก็มาซอยหน่อยไหมเออ
อืม นี่เหรอ
อืมถ้าเครื่องแล้วก็
อืม อืม
เอาใส่จะเอาขนาดใดก็เขาจะมาหั่นหน่อยอีกทีนึง เออนั่นแหละจุกชุกชุกไหม เออ
เอาเลยเหรอ
เออแล้วก็มาหน่อยอีกทีนึงไหมแม่
อืมนี่นะ
เออ
นี่
รอไม่ขาดเลยเด้อ
นี่มัน
หลังจากที่เราหั่นเสร็จเนาะเราก็หั่น พอประมาณก่อนเนาะเพราะว่าเราเทสระบบก่อนมันสิได้บ่ อันนี้คือเฟรนซ์ฟราย มันมันเขียวแดงติครับบ้านเราเอิ้นมันเขียวแดงบ่
อืมมันเท่ามันเสียมันเสียอืม
มันเขียวแดง มันเขียวเนาะถ้าอันนั้นก็จะเป็นมัน
ถ้าถ้าจะใช่
มันญี่ปุ่นบ่
ไม่ใช่มันแครอท
มันเทศเหรอ
มันแครอท
มันแครอท มันมันเหมือนแครอทเหรอถึงเรียก
อืมสีมันเหมือนแครอท
อ๋อก็คือฝานออกแล้วเนาะก็คือแครอทอีหลีเหรอ เนาะ
อืม เขาก็ตั้งไฟเอาน้ำมันใส่เขาก็พร้อมสิลงแล้วค่ะนี่ค่ะ
อืม อันนี้เอาอย่างเกียร์ใส่ในนึงแต่
จ้าเจ๊ค่ะ
เสียตั้งแต่ที่แรกเลยบ่
ฮะ
ใส่ตั้งแต่ที่แรกเลยแม่นบ่ แล้วหลังจากที่เขาทอดเสร็จเขาใส่อีกบ่
บอจ้า
บ่ โอเคเกียร์ต้องเป็นเกียร์อนามัยเท่านั้น
มีไอโอดีนเท่านั้นนะคะ
เกียร์ไอโอดีน
น้ำ พร้อมไหมคะพร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วก็ไป
พร้อมแล้วก็ไป
เออ
น้ำมันค่ะน้ำมันใส่ใส่ใส่นั้นหรือยังคะ
ไปไหนล่ะ โอเค
กระทะยังไม่ฮ้อน
อ๋อ โอเคโอเคค่ะ
อันนี้เขาหั่นไปมันอาจจะแบบ ชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะครับแล้วแต่
แล้วแต่ผู้มักค่ะ
แล้วแต่ผมมักอืมมันสิมันสิมันสิแซ่บอยู่นะผมมักอะล่ะ
แซ่บอยู่น้ำผู้มากเลยพี่น้องเอ้ย
เพราะว่าเฮ็ดกินน้อยๆ
ลงกระทะแล้วนะครับเบิ่ง ได้บ่ได้บ่ได้อยู่ กระทะบ่ทันร้อนเนาะครับกำลังสิ กำลังสิเริ่มทอดนะครับกระทะบ่ทันร้อนปานใดเด้อนั่น เนาะ
มันล่มเนี่ย
อืม ไฟบ่โฮงปานใดถ่านบ่โฮง บ่โฮงคืออะไร ฮะถามเองก็งง เว้าเองก็งงเอง เพิ่นพาเว้าจั่งซี้เนาะโฮงก็คืออิหยังล่ะ ก็คือถ่าน ถ่านมันมันแดงทุกก้อนเหรอพร้อมกันทุกก้อนอย่างงี้เหรอ
แดง
อันนี้เนาะครับพี่น้องที่ห่ออันฝานไว้หั่นไว้นั่นแหละครับแล้วอันเชฟเพิ่นบอกว่าต้องค่อย ผสมกับอันเกลือทีละนิดแม่นบ่ ถ้าเกิดผสมไปเลยมันจะมีความเค็มเกินไปเนาะครับ แล้วพี่น้องก็จะเริ่มสุกแล้วนะครับ อย่างอุ้ยหุ้ยแถวนี้ หอมละหุ้ยเลยครับผม อืมเพิ่นน่ะ นะครับอืมแล้วก็เท ใส่จานพร้อมเสิร์ฟ นะครับเบิ่งเบิ่งไกลๆหน่อยแป๊บ
เอา
ตะแกรงใส่น้ำมันเสด็จเสด็จประพาสป่าเตี่ย เสด็จ ซึ่งมันเสด็จพะนะน้ำ ซึ่งว่าบัญญัติคำศัพท์อย่างมาต่อบ้านเฮาก็ได้
เขาสิเทเลยเขาสิเฮ็ดจังไดนี่สิก่อน
ยังไงล่ะ
นี่เนาะ
เออเอา นะครับเรื่องอุ้ยหุ้ย
มันเป็นยัง
หอมละหุ้ยเลย
นั่นบ่ทันได้ชูรสไหม
เทลงเลยไหมหรือว่าเราต้องใช้กระดาษซับมันด้วยไหม
มีไหม
นี่แหละ ไม่ได้เตรียมมาด้วยไงเอาตาม
จำกันเยิม
ตามกระเยิมนี้แหละ เทตามกระเยิมนี่นะพี่น้อง อาจจะแบบ มีความแบบว่า น้ำมันก็สิอมๆเนี่ยอยู่เนาะ เนาะบัดนี้เอาบัดนี้เรียบร้อยแล้วล่ะ
อันนี้มันขึ้นเป็น
เทสระบบนะครับ ระบบก็ถือว่าโอเคได้ เดี๋ยวซิมก่อนนะครับ
ใส่เนาะ
โอเคเรียบร้อยนะครับ